วิธีการใช้งานรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย Easymove 1 เริ่มต้นการใช้งานหมุนปรับระดับรถเข็นให้เท่ากับเตียงผู้ป่วย จากนั้นให้พยุงผู้ป่วยลุกขึ้นมานั่งห้อยขาที่ข้างเตียง เปิดรถเข็นเข้าไปรับผู้ป่วย ล็อกล้อทั้งสองด้าน จากนั้นประคองตัวผู้ป่วยและดันที่นั่งเข้าไปสอดที่ใต้ก้น เสร็จแล้วทำการล็อกที่ด้านหลังพนักพิง เพียงเท่านี้ก็สามารถย้ายผู้ป่วยออกมาจากเตียงได้แล้ว เบาะรองนั่งสามารถถอดเปลี่ยนได้ มีให้ทั้งหมด 2 ชุด เป็นเบาะสำหรับรองนั่ง และเบาะสำหรับขับถ่าย สามารถเข็นคร่อมชักโครกได้